น้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างทำ นาไร ทั่วแคว้นแดนไทยเราไทยเราบาน มามาคาม มาพร้าวมากรามพืชผลต่างๆล้วนงามตะการ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุน ให้ชาติไพศาล สร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทย เรื่องไปทั่ว ถิ่นฐาน จูงวัวไปค้า จูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายให้เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราคาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล อ่ะ พอจะได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเรายังมีเวลานะคะนักเรียนกลับไปซ้อมมา เพราะ ในเนื้อเพลงนะคะเขาจะเป็นบทเพลงที่ถอดออกมาจากหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งเป็นหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งหลักศิลาจารึกหลักนี้เนี่ยได้เขาจะเล่าถึงเรื่องราวของสมัยสุโขทัยเนี่ยไว้ละเอียดนะคะ อ่ะทำไมครูถึงให้นักเรียนหัดเพลงนี้ไว้นะคะ เพราะนอกจากเนื้อเพลงนี้เนี่ยเขาจะกล่าวถึงเรื่องของสมัยสุโขทัยแล้วเนี่ยเขายังพูดถึงเรื่องของภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยนะคะ เพราะเรื่องของภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยเนี่ยเมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาได้สร้างผลงานให้ให้เป็นเอกลักษณ์เป็นเกียรติกับชาติของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะสามารถระบุชิ้นหลักฐานต่างๆว่าเป็นหลักฐานประเภทไหนคะ เพื่อให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความรักชาติรักแผ่นดินใช่ไหม อ่ะทีนี้นะคะให้นักเรียน ลองเปิดดูในหนังสือในหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ